ดูสิสวย สวยมากเลย อันนี้เยอะมากเลยดูสิอุ้ยคนมาถ่ายรูปเห็นไหมเนี่ย เยอะมากเลยตรงนี้เป็น เห็นไหม มัน เยอะมากเลยอ่ะ สวยมากเลยค่ะคุณขา อยากให้เห็นกัน อุ้ยถ้าใคร อยากไปดูที่เชียงใหม่ ก็ไปเด้อเชียงใหม่ก็มีอยู่นะต้นเมเปิลเนี่ย สวย สวยมาก สวยมากเลยค่ะ อุ้ยเราคิดว่ามีเราคนเดียวที่บ้า มาถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่มันก็มี มีคนที่บ้าเหมือนเราอยู่เนาะ ป้าด สวยค่ะ เนาะ สวยจังเลยดูสิ สวยมากเลยอันนี้บ้านเขาอยู่ตรงนี้ บ้านคน เดี๋ยวเราจะไปขอให้เขาถ่ายรูปให้เรา เพราะว่า เรา ถ่ายเอง มันคงไม่สวย เนาะ ดูสิคุณขาสวยมากเลย อุ้ย สวยจังเลยดูดิ สวยมากเลยอ่ะคนก็มาถ่ายรูปกันดู ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย ตายดูใบมันดิร่วงเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวพอมันหมดหน้าโหแต่เวลาฝาดนะ คนทำความสะอาดถนนเนี่ยเวลาฝาดเนี่ยเราก็ โอ้โห ต้องเห็นใจเขาเนาะ ดูสิคุณขามันเหลืองเหมือนสีทองเลยอะ สวยมากเลยอะ ดูสิคะ อุ้ย ดีงาม ดีงามดีงามต่อใจค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยอะ เดี๋ยวเราก็เอาสักหนึ่งรูป ดูสิเนี่ย เราก็ถ่ายกัน ดูสิเนี่ยใบดูใบดิ ใบร่วงเต็มเลย หืม สวยมากเลยอะ เออตอนนี้แดดมันมาแล้วมันก็จะสวยมากเลยเนาะ ว่าแดดมันมาแล้ว ดูสิรอบๆบริเวณมันก็มีแต่ต้นเมเปิลทั้งนั้นเลย สวยมากเลยค่ะคุณขา ดีงามพระรามเจ็ด ซอยพระรามเจ็ด ดูสิใบมันร่วงเห็นไหมใบมันร่วงสวยมากเลยนะ ใบมันร่วงมันหล่นลงมาเห็นไหม โอ้เพราะว่าถ้าลมมันแรงๆเนี่ยมันก็จะปลิว ร่วงหล่นลงมา สวยมากเลยอ่ะ นะ สวยมากเลยจ้า เจ้ โอ้โหฟ้าเริ่มสว่างแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าแดดมันเปิดแล้วอ่ะ
Те вот
อืม
первая, которая была.
แดดมันเปิดแล้วดูสิ เนี่ยใบมันร่วงเห็นไหม
Нет,
ใบมันร่วง สวยมากเลยจ้ะ ให้ดูกันถ้าใครมีเวลาอยากไปดูก็เชียงใหม่อ่ะมีไปเชียงใหม่บ้านเราได้เนาะเชียงใหม่ก็จะสวยเหมือนกันแหละ หน้า หน้าที่มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่แต่ก็ให้ดูกัน ดูสิ ปิวจ้าปิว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  ปิวสวยมากเลย วันนี้ให้ดูกันหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนเด้อ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้ป้าสวเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เอาฤดูใบไม้ร่วงสวยๆมาฝากจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามป้าสว ด้วยเด้อจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้าไปแล้ว